สวัสดีค่ะ อากาศหนาวแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ป้าก็พาน้องเหมียวมารับแสงแดดเช้าๆกันนะคะ นอนรับแสงแดด จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋หนูลิง หนูลิงจ้า สวัสดีค่ะหน่อยลูก อ้าว หันหน้าหนีซะงั้น แม่หวาน แม่หวาน นั่งมองนกกันใหญ่เลย ตัวนี้คือถุงเงินเนี่ย ถุงเงินรูปหล่อ ถุงเงินรูปหล่อ อุ้ย ตกใจ ตกใจเสียงอะไรลูก ถุงเงิน อันนี้คือหนูลิง หนูลิง อันนี้ถังทอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากเข้ากล้องกับเขาด้วยเหรอ นี่คือถังทอง อากาศเย็นๆนะคะ ก็เลยพา ไม่มีลม แต่อากาศเย็นมากเลย ต้นโพงคาม เดี๋ยวพาชมต้นไม้ สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเลย